สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเอง ก็มารับชมขั้นตอนในการถอดเครื่องยนต์รถจักรยานยนต์ Honda Dream 100 หรือรุ่นเนี้ยที่เราชอบเรียกกันติดปากว่า Honda Dream คุรุสภานะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับทางเจ้าของรถเนี่ยได้นำรถมานะครับ แล้วก็แจ้งอาการคร่าวๆไว้ว่ารถคันนี้ นะครับมันมีอาการสตาร์ทบางทีก็สตาร์ทแข็ง ขึ้นไปเหยียบคันสตาร์ทก็คือเหยียบไม่ลงเลย บางทีสตาร์ทแล้วมันก็จะหนืดๆนะครับ แล้วรถคันนี้จากคลิปที่ครูทำไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับรถคันนี้ ได้มีการถอดประกอบเครื่องยนต์ส่วนบนมา แล้วครูเนี่ย ก็ได้ให้โจเนี่ยถอดคาร์บูเรเตอร์มาล้างซึ่งเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นไปตามคลิปก่อนหน้านี้ว่า คือครูสามารถทำรถคันนี้สตาร์ทติดได้แล้วนะครับ แต่เจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่พอใจกับสภาพรถที่มันเป็นอยู่ เขาก็อยากจะให้ครูเนี่ยทำการผ่าเครื่องแล้วก็โอเวอร์ฮอนเครื่องใหม่ เพราะว่าเขาจะเก็บรักษารถคันนี้เอาไว้นะครับ ก็วันนี้มันเป็นวันจันทร์นะครับครูก็ถือโอกาสนี้มาทำคลิป ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องราวซ้ำๆกันรถ Honda Dream เคยทำไปแล้วกี่คลิปแต่ละคันในที่เขามาเนี่ย มันมีเรื่องราวหรือ story ไม่เหมือนกันนะครับ คันนี้คือทำมาแล้วแต่ทำแล้วไม่ถูกใจนะครับก็อยากจะให้เราเนี่ยมารื้อแก้ไขใหม่ นะครับครูก็ต้องถือโอกาสนี้ทำเป็นคลิป แล้วก็จะได้รู้ว่ามันมีข้อบกพร่องอะไรยังไงเจ้าของรถก็จะได้เห็น ในการ ผ่าเครื่องหรือโอเวอร์ฮอนเครื่องรถที่เป็นระบบเกียร์เนี่ยนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตไปอยู่ข้างหน้านะครับ ก็ เราจะแบ่งการถอดเครื่องยนต์เนี่ยออกเป็น4ส่วนนะครับ คือฝั่งซ้ายก็คือเป็นชุดแมกนีโตชุดอัลเทอร์เนเตอร์แล้วแต่เราจะเรียก ฝั่งขวาจะเป็นชุดคลัตช์ เครื่องยนต์ส่วนบนจะเป็นฝาเสื้อลูกนะครับซึ่งตรง3ส่วนเนี่ยเราอยากจะรื้อตรงไหนก่อนก็รื้อได้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วสามารถที่จะรื้อบนรถเลยก็ได้นะครับ ส่วนเครื่องยนต์ส่วนกลางเนี่ยก็คือเกียร์กับเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ย มันต้องยกลงมารื้อข้างล่าง ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยก็เคยมีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าทำไมไม่ยกลงมาทำข้างล่างให้หมดเลยมันแล้วแต่ความสะดวกครับ คุณอยากถ้าคุณทำเองคุณอยากจะยกทั้งตัวลงมาก่อนเลยมันก็เรื่องของคุณครับ เพราะครูถ่ายอยู่เนี่ยมันยังง่ายและมันยังมั่นคงแข็งแรงถ้าเห็นสภาพจริงๆเพราะเวลาพอรื้อลงมาเสร็จเวลาครูถ่ายเนี่ยถ้าครูนั่งทำอยู่ตรงเนี้ย แล้วจะให้คนถ่ายมาถ่ายคร่อมหัวครูมันไม่ได้ แต่อย่างเงี้ยมันเห็นสภาพลักษณะการติดตั้งเครื่องยนต์จริงๆว่ามันอยู่อย่างนี้ นะครับจะได้เข้าใจด้วยนะฮะ วันนั้นเดี๋ยวในคลิปเนี้ยเราจะรื้อเครื่องยนต์ฝั่งซ้าย ในการรื้อเนี่ยนะครับก็คือเดี๋ยวครูให้โจเนี่ยเขาถ่ายน้ำมันเครื่องออกไปก่อน น้ำมันเครื่องที่ถ่ายออกมาเนี่ยดำทั้งดำทั้งเหนียว และที่สำคัญคือน็อตถ่าย ปกติ Honda เนี่ยน็อตถ่ายมันคือเบอร์ 17 แต่เนี่ยไม่ใช่เบอร์ 17 คือมีการซ่อมเกลียวมาแล้วนะครับเห็นโจเบอร์ 22 ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
เป็นน็อตเบอร์ 22 ตรงเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งคือเจ้าของก็จะได้รับทราบว่า
22
เขามาเบอร์ 22 อยู่แล้วเพราะบางทีเนี่ยเจ้าของรถอาจจะเข้าใจว่าเครื่องรถฉันเนี่ยยังเดิมๆอยู่เลยเห็นไหมฮะรถเดิมๆเลย ไอ้น็อตถ่ายก็ต้องเป็นเบอร์ 17 แล้วเกิดครูลืมแจ้งลืมบอกเขาไปพองานเสร็จครูส่งงานคืนเข้าไปพอวันหนึ่งเขาไปถ่ายน้ำมันเครื่องแถวแถวละแวกบ้านเขา ช่างที่นั่นบอกอ้าวพี่รถพี่ทำไมน็อตถ่ายเป็นเบอร์ 22อ่ะ เนี่ยเพิ่งจะไปทำเครื่องมาจากโรงเรียนฝึกอาชีพใช่ไหม คือจะได้รู้ก่อนเลยเนี่ยครับเนี่ย นะน็อตเบอร์ 22 หัวน็อตนะครับเบอร์ 22นะมีการซ่อมเกลียวมาแล้วก็แล้วกัน นะน้ำมันเครื่องข้างล่างเนี่ยนะครับเนี่ยดำเหนียวหนืดเลยทั้งที่มันเพิ่งจะทำอะไรนะทำเครื่องยนต์ส่วนบนมาจริงๆน้ำมันเครื่องมันน่าจะใสกว่านี้ หลังจากเราถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จนะครับครูก็ให้โจเขานะครับถอดตัวสเตย์พักเท้า หรือเหล็กพักเท้าหน้าถอดออกไปนะครับแล้วก็ถอดท่อไอเสียออกไปก่อนเลย ซึ่งตรงอะไรครับถ่ายน้ำมันเครื่องพักเท้าหน้าท่อไอเสียเนี่ยครูไม่มาทำคลิปนะครับเอาเฉพาะตรงจุดที่มันจำเป็นกับการผ่าเครื่องหลักๆพอทำอย่างที่กล่าวไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดคันเกียร์ ถอดฝาครอบล้อแม่เหล็ก แล้วรุ่นเนี้ยมันเป็นรุ่นเก่าล้อแม่เหล็กจะเป็นล้อแม่เหล็กคว่ำ ขดลวดจะอยู่ข้างในล้อแม่เหล็กนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดเวลาถอด pulser coil รุ่นเนี้ย ตัวขายึด pulser มันจะเป็นอลูมิเนียมยื่นออกมา ที่โรงเรียนมีเครื่อง Honda Dream อยู่ตัวหนึ่งให้นักศึกษาใช้ฝึก ฝึกไปฝึกมาแต่ละรุ่นแต่ละกลุ่มเอียงไม่ดีนะครับปรากฏว่าไอ้ฐานยึด pulser coil ที่มันอยู่กับฐานขดลวดก็คือหัก เวลาจะทำก็คือครูก็บอกว่าดูระวัง มันไม่ใช่อะไรนะมันไม่ใช่ของเราจ่าย105 บาทแล้วยังไงก็ได้ ครูก็นั้นพลิกไปพลิกมาหัก พอหักเสร็จก็มาพูดเศร้าๆอาจารย์ครับว่าไงครับ มันหักไปแล้วครับ นะฮะตรงนี้คืออธิบายแล้วเวลาอธิบายเข้าใจก็จะมีคนมาบางคนก็มาคอมเมนต์นะ พูดมากยืดยาวผมเป็นครูครับผมอธิบายครับผมไม่ใช่ช่างโดยตรงมาถึงทำไมฮะกูลุยกูลุยกูลุยถอดไม่ได้รู้เลยว่าความเป็นมามันเป็นอย่างไร โอเคนะเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มเครื่องยนต์ฝั่งซ้ายเดี๋ยวครูจะเป็นตากล้องแล้วเดี๋ยวจะให้โจเขาเป็นคนปฏิบัติงาน เดี๋ยวครูต้องขออนุญาตขยับเข้าไปใกล้ๆ และขออนุญาตลดขาตั้งกล้อง ตอนนี้กล้องจะสั่นนิดนึงไม่ว่ากันนะครับ เสียงคุณเล็กนะครับ ครับสวัสดีครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับพอดีลูกศิษย์เขานัดเขาไว้จะมาเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำให้เขานะครับ เดี๋ยวเราจะถอดคันเกียร์ออกนะครับ ถอดคันเกียร์ออกเลยครับ อาจจะมีบางช่วงนะครับมือผู้ปฏิบัติงานต้องบังท่านบ้างนะครับอันนี้ต้องเข้าใจนะฮะ หลังจากเราถอดคันเกียร์เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราถอดฝาครอบล้อแม่เหล็ก นะใช้ตัว T เบอร์8นะส่วนถ้าเกิดคันไหนจะใส่เป็นน็อตแบบสหประชาชาติมานั้นก็แล้วแต่นะครับมีทั้งไขควงตอกเบอร์8เบอร์10ประแจ L 6เหลี่ยมอะไรนั่นก็ว่ากันไป นะครับนำฝาครอบล้อแม่เหล็กออกนะครับด้านในก็จะมีสนิมนะครับ เดี๋ยวนะอย่างที่ครูบอกไปเนี่ยนะครับว่ารุ่นเนี้ย ขายึดตัว pulser coil เนี่ยมันเป็นอลูมิเนียม มันใช้ฐานตัวเดียวกับตัวขดลวด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราปฏิบัติงานไม่ระมัดระวังเนี่ยขาตัวนี้มันจะหัก เนี่ยนะฮะ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำการถอดนะครับ ตัวล้อแม่เหล็กเราก็เอาสเปรย์กัดสนิมเนี่ยฉีดทิ้งไว้สักครู่หนึ่งก่อน เราดูจากร่องรอยนี่ก็น่าจะผ่านสมรภูมิมาพอสมควร ในระหว่างนะครับที่เรารอนะครับที่เรารอให้สเปรย์มันทำงานของมันนะครับเดี๋ยวเราดูนะครับ2ตัวเนี่ยจะเป็นสวิตช์ไฟเกียร์ว่างกับสวิตช์ไฟบอกเกียร์4นะครับ อันนี้นะครับเส้นบนเนี่ยคือสีชมพู สีชมพูนี่น่าจะเป็นเกียร์4แล้วเขียวคาดแดงเนี่ยจะเป็นเกียร์ว่าง เดิมๆเนี่ยมันจะมียางปิดมาทั้ง2ตัวนะฮะคือการไฟเนี่ยมันรั่วลงกาวหรือลัดวงจรแต่ในคลิปเนี้ย จะเห็นว่ามันมียางมาแค่1ตัว เวลาเราจะปลดเนี่ยนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะต้องยกออกไปนะครับให้เราเอานิ้วกดเอานิ้วดันนะครับมันจะเป็นแผ่นเหล็ก พอเราดันปั๊บสปริงเนี่ยมันจะยุบแล้วเราก็ดึงปลายสายไฟออกนะครับทั้ง2ตัวเลย ระหว่างที่เรารอนะครับเดี๋ยวเรารอถอดตัวน็อตยึดล้อแม่เหล็กนะครับเดี๋ยวให้เราปลดสวิตช์ไฟเกียร์4นะครับกับเกียร์ว่างออก นะดึงยางสีดำออกครับ นะครับพอเราเอายางนะครับที่ปิดการมาลัดวงจรออกไปเสร็จเรียบร้อยอย่างที่ครูบอกนะครับก็คือเราเอานิ้วกดแผ่นตรงนี้นะครับกดสปริงมันจะยุบแล้วเราก็ใช้มือหรือใช้คีมปากแหลมเนี่ยมาทำการดึงสายไฟออกนะครับ แล้วเราต้องเป็นคนจำด้วยนะครับว่าสายไฟสีชมพูเนี่ยมันอยู่บนอยู่ล่างเพราะมันเป็นเกียร์อะไรครับเกียร์ว่างกับเกียร์4ถ้าเราไปใส่สลับกันนะครับมันอาจจะติดสลับ ก็ต้องดูตรงนี้ด้วย ทีนี้นะครับพอเราปลดนะครับสายไฟบอกเกียร์ออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวครูขยับเข้าไปอีกทีนะครับ นะเราก็จะมาทำการนะครับปลดสายไฟที่ออกจากชุดแมกนีโตหรือชุดขดลวดนะครับ อันนี้มันเป็นรุ่นเก่านะครับที่ขดลวดของเขาเนี่ยก็จะมีขดลวดจุดระเบิด ขดลวดไฟชาร์จขดลวดไฟแสงสว่างขดลวด pulser coil นะครับก็จะมีสายไฟมาแล้วก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้นะฮะ เนื่องจากว่ายังเป็นรถรุ่นเก่ายังไม่ได้ทำเป็นปลั๊กรวม จะทำเป็นแบบสายเสียบขั้วใครขั้วมันเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดรวมสายไฟ เวลาเราถอดเราก็ควรจะดูไว้สักก่อนว่า ไอ้สายหรือขั้วที่เราจะถอดเนี่ยรหัสสีเนี่ยมันตรงกันไหมถ้ามันเป็นมาตรฐานเดิมๆเนี่ยส่วนใหญ่คือมันตรง แต่เนื่องจากรถมันเก่าอาจจะเจอช่างเขาไปตัดต่อสายไฟมา ก็ควรจะเก็บข้อมูลจากตรงนี้ไว้ก่อนในเบื้องต้น นะครับวันนั้นเดี๋ยวครูจะให้ทำการถอดเนี่ยนะครับ เนี่ยอย่างเส้นเนี่ยที่ครูบอกเนี่ย อันเนี้ยสีดำคาดแดงเนี่ยคือสายออกจากขดลวดจุดระเบิดแต่จะเห็นว่าตรงเนี้ย มีการเอาเทปพันสายไฟเนี่ยมาพัน ตรงเนี้ยยังเป็นสีดำคาดแดงแบบใหม่ๆเลยนะครับส่วนตรงเนี้ยจะเป็นสายเก่าๆเห็นไหม คือต้องมีข้อมูลในเบื้องต้นก่อนถึงแม้บอกคุณจะทำมาชำนาญแค่ไหนนะครับมันอาจจะผิดพลาดได้ถ้าไม่รอบคอบ อ่ะถอดทีละขั้วทีละชุดเลยครับ ถอดเลยครับ ขดลวดจุดระเบิดไฟชาร์จไฟแสงสว่าง pulser coil เกียร์ว่างเกียร์4อย่างน้อยต้องมีตรงเนี้ย6เส้นแล้วครับนะ ครูไม่ได้บอกมีแค่6นะครูบอกอย่างน้อยนะครับจะมี7มี8ก็ได้แล้วแต่ว่าใช้ pulser coil ออกกี่เส้นมีสายกาวไม่มีสายกาวนะครับ นะ เดี๋ยวครูจะลองนับนะครับมีทั้งหมดกี่เส้น1 2 3 4 5 6 7มี7เส้นครูลองไล่คร่าวๆขดลวดจุดระเบิด1ไฟชาร์จไฟแสงสว่าง pulser coil นะครับ เกียร์ว่างเกียร์4แล้วก็สายกาวนะครับก็ครบ7เส้น พอเราถอดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการถอดน็อตยึดล้อแม่เหล็ก ตรงเนี้ยเราจะใช้อะไรบล็อกลมบล็อกไฟฟ้าบล็อกธรรมดาขันอะไรคือทำไปเถอะแล้วแต่ท่านจะสรรหาเครื่องมือมาได้ แม้กระทั่งไม่มีเครื่องมืออะไรเลยนะครับที่มันจะเป็นเครื่องทุ่นแรงเนี่ยแต่อยากจะทำไปเอาสกัดเอาอะไรมาตอกพังอันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะแล้วแต่นั้นเดี๋ยวครูขอหยุดวิดีโอเพื่อจะถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับ นะครับครูได้ทำการถอดน็อตยึดล้อแม่เหล็กออกไปนะครับคันนี้เขาใช้เป็นน็อตตัวเมียเบอร์14แล้วก็มีแหวนรองมาอยู่1ตัวนะครับโอเคนะ จากนั้นนะครับที่ครูบอกว่าให้เอาโซแนกนะฮะหรือสเปรย์กัดสนิมฉีดเข้าไปหน่อยนึง นะครับ ฉีดไปแล้วนะครับแล้วเราก็จะทำการติดตั้งเครื่องมือนะครับตัวดูดล้อแม่เหล็กจานไฟ ย้ำนะครับว่าขั้นตอนตรงนี้ มันจะมีเกลียวเนี่ยนะครับจากด้านนอกเข้าไปเนี่ยประมาณ1เซนหรือ10มิล เราต้องพยายามใส่เครื่องมือเนี่ยให้เข้าไปลึกๆถ้าเราใส่เข้าไปได้แค่เกลียว2เกลียวเนี่ยแล้วเรารีบดูดเนี่ยเราจะเจอปัญหาคือเกลียวที่ล้อแม่เหล็กมันล้มมันลูดแล้วมันจะเสียหายนะครับ ตรงนี้ก็คือต้องรอบคอบ เดี๋ยวติดตั้งเครื่องมือครับ นะครับเราติดตั้งเครื่องมือตัวนี้นะครับเครื่องมือเราต้องหมุนซ้ายเข้านะครับ พอเราหมุนเข้าไปคิดว่าเข้าไปสุดเกลียวหรือเข้าได้ลึกแล้วนะครับเราก็จะหมุนตัวแกนตัวนี้เข้าไปยันกับปลายเพลาข้อเหวี่ยง จากนั้นเราก็เอาด้ามขันนะครับมาใส่ ตัวนี้ถ้ามันมีประแจจับก็คือประแจจับแล้วเราก็ขันด้ามตัวนี้นะครับ ระวังหน้าทิ่มพอครับนะครับพอเราขันเข้าไปมันแน่นแล้วมันไม่ออกนะครับให้เราเอาค้อนเหล็กมาตีนะครับให้เกิดแรงสะท้อนที่ปลายเครื่องมือตัวนี้ซัดเป้งนะครับ แล้วเราก็ขันที่ด้ามตัวนี้ต่อ นั่นผมบอก <laughs> โอเคนะครับนะ หลุดแล้วนะครับเราก็ดึงล้อแม่เหล็กออกมาได้เลยครับ เดี๋ยวค่อยไปถอดเครื่องมือออกนะฮะ ทีนี้จากที่ครูดูเนี่ยนะครับสภาพก็คือตัวขดลวดจุดระเบิดเนี่ยไหม้ เพราะนั้นรถคันนี้มันมีปัญหาคือมันจะสตาร์ทติดยาก แต่วันนั้นคือครูทำติดได้นะครับแต่เนี่ยนะฮะเดี๋ยวครูเข้าไปใกล้ๆนะครับขดลวดไหม้นะครับเนี่ย ท่านเห็นไหมครับเนี่ยไหม้เลยครับเนี่ยนะ ชัดเจนนะส่วนมันไหม้มาเพราะอะไรคือครูไม่รู้นะอันนี้ยังไม่ได้สนใจนะครับเดี๋ยววัน ประกอบกับเราค่อยมาตรวจสอบอีกทีหนึ่ง พอเราถอดล้อแม่เหล็กออกไปได้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการถอดนะครับ น็อตยึดฐานขดลวดหรือฐานสเตเตอร์หรือฐาน field coil แล้วแต่คุณจะเรียก อันนี้ใช้ดอกไขควงตอกเบอร์3จะมีน็อตยึดอยู่2ตัว นะแนะนำว่าให้เอาดอกตอกใส่ไปแล้วตอกกระตุ้นมันก่อน แล้วเวลาตอกใช้ค้อนเหล็กอันใหญ่เลยครับ นะ เวลาตอกต้องระวังค้อนเนี่ยพาดไปโดนตัวขดลวดนะครับถ้าตอกมาแล้วพาดเนี่ยอันนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับครูอยู่แล้วนะฮะ ตอกตัวล่างกระตุ้นไปด้วยเลยครับทีเดียวเลยครับ พอเราตอกกระตุ้นไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ใช้เครื่องมือนะครับตอก แตกแล้วครับ นะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับให้เราคลายนะครับน็อตยึดฐานขดลวดนะครับนะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวพอเราคลายน็อตยึดฐานขดลวด2ตัวออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับรุ่นนี้ มันจะไม่เหมือนในพวก Honda Dream หรือ Honda Wave รุ่นใหม่นะครับที่มันจะมีติ่งอยู่อันนึง อันนั้นนะคือเราคีมล็อกเนี่ยไปจับแล้วจะงัดหรือตอกออกก็แล้วแต่ ตรงนี้นะครับมีนักศึกษาหรือมีผู้ชมเนี่ยเขาถามครูนะครับว่า ทำไมครูเนี่ย ไม่ถอดไอ้ฝาครอบตัวเนี้ยเนี่ยนะฮะฐานขดลวดเนี่ยเหมือนช่างบางคนที่เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆคือเอาไขควงหรือเหล็กงัดยางเนี่ยสอดจากด้านหลังเสื้อสูบเนี่ยเข้าไปแล้วงัดออก ครูก็ถามว่าเองก็ดูสิครับว่าตอนเนี้ยมันถอดเสื้อออกหรือยัง คือบางคนไปเสพคลิปอย่างเดียวแต่ไม่เคยคิดวิเคราะห์ตามนะครับว่า ในกรณีถ้าเกิดคุณต้องการจะเปลี่ยนอะไรครับเปลี่ยนโซ่ราวลิ้น หรือว่าคุณจะเปลี่ยนโอลิงหรือซีลที่มันอยู่ตรงเนี้ยที่มันรั่วเนี่ย แล้วคุณจะต้องไปถอดฝาเสื้อลูกเพื่อจะเอาเหล็กงัดยางหรือไขควงไปงัดด้านหลัง คุณคิดได้ยังไงครับ ในคลิปนั้นน่ะที่เขาทำที่เขาเหล็กไปงัดข้างหลังอ่ะคือช่างเขารู้คือครูก็รู้ครับว่า ถ้ามันไม่มีเสื้อสูบใช่ไหมครับเอาเหล็กงัดยางสอดไปข้างหลังแล้วงัดมันออก แต่ถ้าเกิดในกรณีอย่างเงี้ยจะไปรื้อทำไมในกรณีแบบนี้แล้วมันเป็นรุ่นเนี้ย มันไม่มีติ่งอะไรให้งัดเดี๋ยวครูจะหาตรงส่วนที่มันเป็นเหล็กแข็งๆที่งัดแล้วมันไม่พังเนี่ย ใช้ไขควงปากแบนตัวขนาดเหมาะสมเนี่ยงัด แล้วเวลาคือครูจะงัดคือครูก็ไม่ได้สักแต่ว่างัดอย่างเดียวคือครูบอกว่าทำงานเนี่ย มันต้องระวังไม่ให้ผิวชิ้นงานลูกค้าเนี่ยหรือรถชาวบ้านเขาเนี่ยมันเสียหายด้วย ไอ้ประเภทคือกูจะมาบอกกูงัดกูมีเทคนิคแล้วกูก็งัดแล้วตรงนี้เยิน นะครับ บางคนเนี่ย รถเขาเนี่ยเขารักนะครับคุณไปงัดของเขายับเยินหมดเลยคุณบอกมีเทคนิคงัดไอ้นี่ออกแต่ไอ้ตรงนี้ของเขาเยินเสียหายลูกค้าบางคนเขาไม่พอใจนะครับนะฮะเพราะนั้นทำอะไรมันต้องวิเคราะห์ได้ว่าไอ้ที่งัดไปเนี่ยมันจะมีผลเสียหายอะไรไหมเขาพอใจไหมนะครับ มารับชมกันต่อนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวครูจะงัดนะครับ เวลาเรางัดเนี่ยคือเราต้องระวังไขควงเนี่ยไปสะกิดโดนขดลวดขาดนะครับเดี๋ยวครูจะงัดจุดแรกคือตรงขดลวดไฟชาร์จกับไฟแสงสว่าง ครูไม่ได้เอาไขควงไปงัดตรงลวดนะครับคือครูจะงัดตรงแผ่นเหล็กที่มันซ้อนอัดกันตรงนี้นะนั้นถึงบอกว่าทำต้องระวัง ประเภทคือมาทำให้เขาดูแต่ไม่บอกข้อควรระวังไอคนที่มาดูก็คิดว่ากูเอาไขควงทำไมครับ งัดไปเลยไปโดนขดลวดขาด ถ้าขดลวดก้อนนี้ขาดไฟก็ไม่ชาร์จ ไฟแสงสว่างก็ไม่มี ถ้ามางัดโดนก้อนบนขาดสตาร์ทให้ตายจนสิ้นปี67มันก็สตาร์ทไม่ติด ถ้ามางัดโดนตัว pulser coil แตกพังก็สตาร์ทไม่ติดนะฮะ นะฮะเราก็หาจุดค่อยๆงัดไปนะครับระวังด้วย นะตัวนี้ต้องระวังนะครับเพราะตัวนี้มันคือฐานยึดตัว pulser coil นะครับ นะ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยถ้าให้นักเรียนทำนะครับพอไม่ออกนักเรียนจะทำอะไรครับตบเลยนะฮะอลูมิเนียมหัก ต้องระวังนะครับ นะครับ เดี๋ยวครูงัดอยู่3จุดนะครับคือครูงัดตรงนี้นะครับ ตรงขดลวดจุดระเบิด ตรงหัวตรงนี้นะครับตรงขดลวดไฟชาร์จไฟแสงสว่างแล้วครูก็มางัดทางด้านหลังนะครับ ก็อย่างที่ครูบอกว่าระวังด้วยอย่าให้เครื่องมือเนี่ยไขควงไปโดนขดลวด แล้วก็ต้องระวังผิวแข้งเขาเสียหายถึงแม้ว่าผิวแข้งตรงเนี้ย จะไม่ได้มีน้ำมันเครื่องอะไรมาก็ตามนะครับแต่มันจะบ่งบอกถึงความรอบคอบในการทำงานของเรานะครับว่ารอบคอบแค่ไหน จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะดึงออกนะครับคือดึงชุดขดลวดเนี่ยพร้อมกับยางตัวนี้ออกไปทั้งชุดเลยเดี๋ยวครูจะให้โจเขามาทำต่อนะครับ ดึงออกมาเลยครับ ต้องเอาถาดรองน้ำมันเครื่องมาลองนะเพราะมันจะมีน้ำมันเครื่องเก่าค้างอยู่ตรงนี้ นะ ขยับออกมานะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับตรงเนี้ยนะครับครูอธิบายบอกไปก่อนนะครับ ตรงด้านหลังตรงเนี้ยจะมีโอลิง2วง นะครับโอลิง2วง เสร็จแล้วตรงนี้จะมีซีลข้อเหวี่ยงด้านซ้ายหรือซีลฝั่งจานไฟ เอาขดลวดมาครับนะฮะแล้วก็ที่ฐานเนี่ยนะครับก็จะมีโอลิงอยู่อีก1ตัว พวกเนี้ยเวลาใช้งานไปเนี่ยมันจะแข็งนะฮะ เดี๋ยวครูจะบอกตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับเอาผ้านะลองเช็ดตรงข้อเหวี่ยง จะเห็นว่าข้อเหวี่ยงตรงเนี้ยเป็นเส้นแล้วครับ ข้อเหวี่ยงเป็นเส้น เพราะว่ามันจะโดนซีลที่หมดสภาพเนี่ยกัดเป็นร่องลงไป เพราะนั้นตรงนี้นะครับเราต้องทำใจอย่างนะครับเดี๋ยวเวลาเราประกอบเครื่องใหม่เราเปลี่ยนซีลตัวนี้ใหม่ของแท้ก็จริงนะครับแต่มันอาจจะมีน้ำมันเครื่องทำไมครับซึมออกมาบ้างนะฮะเพราะว่าข้อเหวี่ยงมันเป็นรอย เราจะแก้ปัญหาคืออะไรชักข้อส่งลงกลึงทำอะไรมานั้นแล้วแต่คือครูอธิบายไปก่อนนะครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่เปลี่ยนหรือทำโอลิงหายไม่เปลี่ยนใหม่ก็ซึมได้ โอลิงที่อยู่ตรงฐานตรงนี้ต้องเปลี่ยนใหม่และพยายามใช้เป็นโอลิงแท้นะครับโอลิงเทียบพอมันเจอความร้อนปุ๊บมันแข็งแล้วมันจะหดตัวง่ายน้ำมันก็จะซึมออกมาอ่ะโอเคครับ จากนั้นครูก็ดูในเบื้องต้นต่อนะครับก็ เฟืองกดโซ่ตัวนี้ นะ ปกติเนี่ยถ้าเป็นของใหม่เนี่ยยางมันจะนุ่มๆอันเนี้ยแข็งเป็นหินเลย นะแข็งเป้งเลยครับให้โจลองกดดูว่าแข็งไหมครับ แข็งเป้งเลยครับ แล้วรอดูที่เฟืองขับปั๊ม เฟืองขับปั๊มเนี่ยฟันเนี่ยเอียงแล้วครับโยเยแล้วครับเนี่ย เพราะฉะนั้นในกรณีที่เราผ่าเครื่องมาแล้วเนี่ยเฟืองนี่ก็คือทำไมเลยครับเปลี่ยนไปเลยครับนะฮะ ยางที่อยู่ตรงกระบอกดันโซ่โจลองกดสิครับ
แข็ง
แข็งเป็นหินเลย
แข็ง
โอเคนะเพราะฉะนั้นตรงเครื่องยนต์ฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวครูแถมให้อีกนิดนึงตรงเนี้ยเป็นน็อตเบอร์10นี่นะน็อตเบอร์10ตรงน็อตเบอร์10ตัวเนี้ย ในคู่มือประกอบการฝึกอบรมเนี่ยมันคือน็อตที่เขาออกแบบมาให้เราเนี่ยถอดเพื่อจะเอาน้ำมันเนี่ยอัดเข้าไปในตัวกลไกดันโซ่อัตโนมัติ แต่หลายๆท่านมาบอกว่าตัวนี้คืออะไรนะน็อตไล่ลม อันนี้ก็แล้วแต่นะถ้าเป็นครูเนี่ยเดี๋ยวเวลาครูทำเครื่องใหม่เนี่ย ที่ครูเคยบอกไปมี2 choice ครับ ถ้าต้องการความชัวร์ให้ถอดน็อตเบอร์10แล้วเอาน้ำมันเครื่องใหม่อัดเข้าไป นะแต่ถ้าเกิดขี้เกียจไม่ต้องถอดน็อตตัวนี้ก็ได้เติมน้ำมันเครื่องให้ได้ระดับแล้วติดเครื่อง เพราะเดี๋ยวพวกฟันเฟืองกับโซ่ตรงนี้มันจะทำไมครับวิทน้ำมันเนี่ย ไหลผ่านรูที่แกนหรือกระบอกดันโซ่แล้วเข้ามาขังอยู่ในห้องนี้ เพราะนั้นมีหลายคนมาถามบอกว่ามันคือน็อตไล่ลมเหรอบอกมันไม่ใช่น็อตไล่ลมครับ นะไปเจอหลายๆคนประเภทคือคิดเองแล้วเองนะครับบริษัทบอกมันไม่ใช่ไล่ลมครับมีเอาไว้ให้อัดน้ำมันเครื่องเข้าไปเลย นะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการถอดเครื่องยนต์ฝั่งซ้าย Honda DREAM 100นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะฮะจะไปถอดเครื่องยนต์ข้างขวาไปดูข้างคลัตช์นะครับส่วน เครื่องยนต์ส่วนบนเดี๋ยวเป็นคลิปที่3นะครับก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบส่วนท่านเจ้าของที่รับชมอยู่ท่านก็จะได้เห็นไปด้วยว่า รถของท่านเนี่ยมันมีอะไรเสียหายบ้างอย่างไรนะครับมีอะไรที่มันผิดปกติไปบ้างนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ